สวัสดีครับ วันนี้นะครับนัดก็ยังอยู่ที่สาขาสองนะครับร้านแท็กเตอร์นัทสาขาสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนัดมีรถมารีวิวหนึ่งคันนะครับเป็นยันม่าสามสิบเก้าแรงม้านะครับคันนี้บอกเลยว่าจัดโปรนะครับจาก สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับวันนี้ผมลดราคาเหลือแค่ สองแสนห้าหมื่น นะครับเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับตัวนี้รถจดทะเบียนปีห้าหกรถถือว่าสภาพสวยสีเดิมนะครับตัวนี้จะเป็นยันม่าสามสิบเก้าแรงนะครับโฉมล้อขาวนะครับตัวนี้รถจดทะเบียนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดครับ รถสวยถือว่าสภาพพร้อมใช้ครับยางหลังประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยางหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใครที่หารถเดิมๆสีเดิมๆไม่ใช้งานนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับส่วนไมล์ชั่วโมงคันคันนี้นะครับไม่ขึ้นนะฮะไมล์ชั่วโมงการทำงานไม่ขึ้นแต่ไฟบอกสถานะต่างๆชัดเจนขึ้นเหมือนเดิมปกตินะครับยางหลังสวยมากนะครับเป็นยางคู่ตัวรถนะครับของดันลอปนะครับราคานี้ผมขายเป็นเงินสดนะครับแล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับร้านเราตั้งอยู่ถนนสี่เลนนะครับเส้นสุดสี่เลนเลยเส้นสมเด็จกุฉินารายณ์ใครที่สนใจก็สามารถเดินทางมาดูรถได้นะครับที่ร้านแท็กเตอร์นัทสาขาอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะรีวิวนะครับเป็นยันม่าสามสิบเก้าแรงม้านะครับทดสอบดันไปไถกลับนะครับให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับเชิญชมรีวิวการทำงานเลยครับ ตัวนี้โฟวินหน้านะครับไม่ทำงานนะครับเดี๋ยวผมแก้ไขให้นะฮะ ชัดเจนนะครับเหมือนเดิมนะครับ โฟร์วิว โฟร์วิวหน้าไม่ทำงานนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมแก้ไขให้นะครับ จบภายในราคา สองแสนห้าหมื่น เหมือนเดิม เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ ตรงนี้ก็ด้วยความชัดเจนนะครับ ผมก็อยากรีวิวให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันกำลังดีนะครับ แต่เสียอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้โฟร์วิวหน้ายังไม่ทำงาน ตรงนี้เราเช็คให้นะครับ เช็คสภาพให้พร้อมใช้เหมือนเดิม ใครสนใจนะครับ ราคาเพียง สองแสนห้าหมื่น บาท จัดส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรแรกนะครับ ตัวนี้เป็นยันม่า สามสิบเก้า แรงม้ารถสวยราคาคุ้มนะ ราคานี้รีบจับจองเลย ผมเช็คโฟร์วิวให้นะครับ